สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเห็นแม่ผัวป้วนเปี้ยนแถวกระเป๋ารีบบันทึกภาพก่อนรู้ความจริงทำน้ำตาไหลเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในมณฑลยูนนานประเทศจีนได้แชร์เรื่องราวชีวิตครอบครัวของตนเองที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกโซเชียลเธอเล่าว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วในเทศกาลช้อปปิ้งใหญ่ที่สุดของปีเธอมักจะพบธนบัตรปึกหนึ่งซึ่งมีธนบัตรใบละ100หยวนหรือประมาณ500บาทอยู่ในกระเป๋าของเธอเธอคิดมาตลอดว่าสามีของเธอแอบเซอร์ไพรส์เพื่อให้เธอมีเงินไปช้อปปิ้งอย่างสบายใจเพราะตามปกติแล้วสามีของเธอมักจะทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้เธออยู่เสมอแต่ในปีนี้ขณะที่เธอกำลังอยู่ชั้นบนของบ้านก็บังเอิญเห็นสามีของเธออยู่ในห้องนั่งเล่นแม่สามีเดินไปที่กระเป๋าของท่านเองและหยิบเงินจำนวนหนึ่งขึ้นมาออกมานับก่อนที่แม่สามีจะเดินมาที่กระเป๋าของเธอแล้วใส่เงินลงไปในกระเป๋าก่อนจะเดินจากไปโดยไม่รู้เลยว่าลูกสะใภ้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและบันทึกเหตุการณ์ไว้ด้วยโทรศัพท์มือถือในที่สุดหญิงสาวก็ได้รู้ความจริงว่าเงินที่เธอได้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ทุกปีนั้นไม่ได้มาจากสามีแต่มาจากแม่สามีทำเอาเธอถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความซาบซึ้งใจดูฉากนี้แล้วน้ำตาไหลรู้สึกอบอุ่นในใจฉันคิดว่าลูกสะใภ้ทุกคนเมื่อเห็นฉากนี้จะต้องร้องไห้ด้วยความสุขหญิงสาวโพสต์คลิปแม่สามีแอบมาซ่อนเงินไว้ในกระเป๋าของเธอลงบนโซเชียลมีเดียซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาชาวเน็ตหลายคนทั้งชื่นชมแม่สามีและอิจฉาหญิงสาวคนนี้เพราะเธอมีแม่สามีที่ดีมากขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ